เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรับสายโฟนอินกันค่ะรวมถึงจะไปดูซิลิโคนของพี่ป๊อปด้วยว่าเป็นแบบไหนนะคะสนใจมาก
ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนที่พี่ป๊อปกับคุณคิงทำการวิจัยกันนะคะก็คือว่าเราเองเรารับรู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงเราเนี่ยเวลาใส่ซิลิโคนกับชุดชั้นในเนี่ยที่
ค่ะ
ค่ะ
ขายตามท้องตลาดแล้วไม่ขายถูกด้วยนะ
อืมใช่ค่ะ
ยกเว้นแต่เกรดที่ไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
จะใช้ได้ประเดี๋ยวประดาว 400-500 เนี่ยจะเป็นรูปหน้าอกเลยและเป็นกาว
ค่ะ
อา
ครับ
ซึ่งถ้าใส่ไปซ้ำๆเนี่ยเหงื่อเราจะทำให้แผ่นเนี้ยมันเป็นเชื้อรา
ค่ะ อืม
แล้วนมเราเนี่ยจะเป็นผื่นถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่2เนี่ยนะคะที่มีขายกันทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแท่งโค้งๆซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะเอามาให้ดู
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีความแข็งแต่ในความแข็งตรงนั้นเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันไม่ได้มาบล็อกน้ำหนัก
อืม ค่ะ
ฉะนั้นซิลิโคนที่ดีที่คุณหมอแนะนำเนี่ยจะต้องเป็นซิลิโคนที่มีน้ำหนักแล้วช่วยประคองเนื่องจากนมคนเราไม่ว่าจะเป็นคนมีหน้าอกหรือไม่มีหน้าอกก็ตามเนี่ยคนของเรานมของเราเนี่ยจะต้องมีการต่อต้านแรงโน้มถ่วงเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายเราต้องมีการถูบ้านเราต้องมีการออกกำลังกายแม้แต่กระทั่งผู้หญิงขับรถบิดพวงมาลัยทรวงอกก็ต้องไปตามรูปลักษณ์ของพวงมาลัย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามีซิลิโคนที่ประคองทรวงอกนมจริงเราจะไม่ยาน
ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปรับฐานน้ำหนักเดี๋ยวเรามารับสายโฟนอินสายนี้กันก่อนนะคุณคิง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอะไรคะ
คุณอะไรคะ
ค่ะอัมพรค่ะ
คุณอภรวันนี้อยากคุยอะไรกับพี่ป๊อปกับคุณคิงคะ
คุณอมร
ค่ะก็พอดีมีเหมือนก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องครีมทาหน้าที่มันเป็นแบบเหมือนกับแบบไม่มีอย.ค่ะ
มันเป็นยังไง
อ๋อ
ก็ลูกสาวอะค่ะเขาใช้อ่ะแล้วแบบว่าเหมือนกับว่าตอนแรกๆอาทิตย์แรกมันก็จะหน้าขาวขาวมากเลยทา2 วันก็หน้าขาว
โอ้อันตรายมาก
ใช่แล้วเขาก็ใช้มาได้ประมาณเกือบปีหนึ่งอะค่ะแล้วก็อาการมันออกอะมันเหมือนเห่อ
ไม่ใช่เครื่องสำอางที่ตอนนี้วัยรุ่นเขานิยมใช้ไหมว่าไอ้ไม่มีสองคำไม่ต้องเอ่ยชื่อยี่ห้อเขาอ่ะ
มันไม่มียี่ห้อค่ะมันเขียนว่าสมุนไพรแต่จริงๆแล้วคิดว่ามันไม่ใช่อะค่ะ
อ๋อ
แล้วพอทาไปแล้วหลังจากที่
อ๋อครับ
ใช้
มันขาวแล้วมันมีปฏิกิริยายังไงต่อคะ
พอใช้ไปเป็นปีหนึ่งอะนะคะประมาณปีหนึ่งหน้าเขาก็จะแบบเหมือนอาการมันเริ่มออกแล้วอะมันจะ
อุ้ยตาย
ครับ
แพ้แล้วจะแดงแล้วก็ผื่นขึ้นเต็มหน้าค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงพี่อมพร
อ๋อ
ก็ตอนนี้รักษามาประมาณ4 เดือนแล้วอะค่ะก็ดีขึ้นนะคะ
อ่า
แล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะพี่ป๊อปมันเหมือนกับว่าพอหน้าเขาบางปุ๊บเนี่ยไอตัวไรอะมันจะมีไปทั่วใช่ไหมคะทีนี้เขานอนอะแล้วตัวไรมันก็เหมือนกับขึ้นไปอยู่กับหน้าเราเนี่ยแล้ว
ใช่ แล้วมันทำให้หน้าเราเป็นจุดแดงๆๆๆๆและคัน
ใช่ค่ะแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเป็นเพราะว่าหนังหน้าเรามันบางอ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
มันบางแล้วไรมันก็เลยเหมือนไปออกลูกออก
ค่ะ
ใช่ใช่อย่างพวกใช่เ
หลานอยู่ในนั้น
อืม
พราะว่าตัวไรเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็เอาข้อมูลมาให้พี่มีการศึกษาว่าตัวไรนะคะมีผลต่อการทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยติดเชื้อได้ง่ายนะ
ค่ะแล้วก็แบบ
แล้วก็คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีอย.หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ถึงแม้บางครั้งเนี่ยไม่มีสารต้องห้ามบางอย่างที่เจือปนไปเนี่ยหน้าเขาจะบางโดนแดดก็บางใช้สบู่ก็แพ้ใช้อะไรก็แพ้เดี๋ยวอยู่ดีๆอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวหน้าก็ลอกอาการมันจะเป็นแบบนี้คุณอภร
โดนแดดไม่ได้เลยค่ะพี่ป๊อปถ้าโดนแดดปุ๊บจะเห่อะ
แล้วเขาก็จะกลัวมากขนาดไม่ต้องโดนแดดนะเขายืนซื้อกล้วยแขกอยู่แล้วแดดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
เขาก็ไอร้อนมันทำให้หน้าเขาเหมือนไม่ไหม้อ่ะ
ใช่ ค่ะนิดนึงก็ไม่ได้เลยอะ
ค่ะ แสดงว่าบาง
ได้
ค่ะ
มาก
ได้แล้วน้องก็เคยใช้เซรั่มไหมคะ
เขาตอนนี้เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ค่อยกล้าใช้อะไรของใครเหมือนก็ใช้ของหมออยู่ค่ะที่รักษาอยู่
อย่างนี้นะอมพรเดี๋ยวพี่ป๊อปจะให้ตัวเซรั่มขวดเล็กไปลองใช้ไม่ต้องเสียตังค์นะเพื่ออยากจะช่วยรักษาและจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะอันนี้วันเวลาที่มันระยะนานๆไปมันจะช่วยให้แบบผิวหน้าเรานี่มันหนาขึ้นไหมคะมันเหมือนกับมีภูมิต้านทาน
นะ มันจะช่วยทำให้ใบหน้าเราแข็งแรงขึ้นก่อน
แข็งแรง
และโดยเฉพาะปัจจุบันน้องอายุเท่าไหร่คะ
30อะค่ะ
อ๋อก็โอเคถ้าไม่ถึง45เนี่ยเซลล์การสร้างคอลลาเจนยังคงใช้ได้อยู่
ค่ะ อ๋อ
นะคะเอาใจช่วยแต่ว่าอย่าไปหลงใช้ครีมแก้ฝ้าแก้กระเด็ดขาดนะ
ก็เหมือนอยากจะโทรมาให้ความรู้แบบว่าพวกสาวๆเขาแบบชอบแบบว่าคิดว่ามันเป็นแบบถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อย่าไปนั่นแต่ว่าคุณอมพรเคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรของพี่ป๊อปกับคุณคิงคะ
ใช้โลชั่นนะคะ
และดีไหมขนาดโลชั่นธรรมดาธรรมดาดีไหม
พี่ป๊อปตอนนี้คอได้ขาวกว่าหน้าแล้วอะเอามา
ต้องบอกตรงๆว่าโลชั่นขวดที่ตั้งอยู่เนี่ยเหรอคะ
ค่ะก็บอกกับลูกสาวให้ลูกสาวดูบอกว่าดูสิดูสิดูคอดิขาวกว่าได้แล้วเขาก็หัวเราะ
ใช่ เพราะว่าโลชั่นขวดธรรมดาแบบนี้นะพี่ป๊อปบอกคุณอมพรเลยว่ามันเป็นอะไรที่ตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้โหตอนคุณหมอทำให้เราเนี่ยแล้วส่วนประกอบต่างๆเราต้องขายถึง450พี่ป๊อปก็เข้าข้างคนดูอะนะว่าปกติก็ซื้อโลชั่นกัน100 กว่าบาทเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นของใช้สิ้นเปลืองถูกไหม
ค่ะ
อันนี้ 400 กว่าบาทแต่ถามว่าสุดท้ายลูกค้าทุกคนเนี่ยโทรกลับมาสั่งซื้อซ้ำ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณอมพรที่มันขาดตลาดไป
คุ้มนะพี่ป๊อป อ๋อค่ะ
นะคะโอเควันนี้อยากได้อะไรระหว่างเซรั่มให้ลูกหรือได้โลชั่นให้แม่
อะไรก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เซรั่มก็ได้ค่ะ
นะ อะไรก็ได้เซรั่มก็ได้ได้สรุปแล้วเอาเซรั่มให้ลูกนะคุณอมพรนะ
ก็ให้ลูกนะ จะให้ลูกก่อนจ้ะจ้ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
เอาล่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณคิงบอกเงื่อนไขดีกว่านะคะ
ครับ
ค่ะ
ถึงการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมกับเราในเรื่องเกี่ยวกับการพลิกฝันนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
กิจกรรมเป็นยังไงบ้าง
ครับชื่อของกิจกรรมนี้นะครับก็คือพลิกฝันคืนความสวยกับ King of Pop นะครับเป็นรายการเรียลิตี้หลายๆท่านนะครับคงจะเคยดูรายการโทรทัศน์นะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีนะครับหรือว่ารายการเคเบิลต่างๆเนี่ยนะครับจะมีการนำเสนอผู้ที่เข้ามาร่วมสนุกนะครับอย่างแรกเลยคือจะต้องติดต่อโฟนอินเข้ามานะครับแล้วก็แจ้งความจำนงว่าอยากจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้นะครับโปรแกรมนี้มีรายละเอียดแบบนี้ครับคือท่านจะต้องหลังจากที่สมัครเข้าร่วมผ่านการโฟนอินนะครับเป็นช่องทางเดียวที่สามารถเข้าร่วมได้นะครับจะต้องโฟนอินให้ติดก่อนในทุกๆรายการของตัวผมเองนะครับแล้วก็พี่ป๊อปหลังจากที่โฟนอินแล้วนะครับท่านก็จะต้องส่งรูปภาพนะครับในปัจจุบันภาพเต็มตัว1ภาพและภาพครึ่งตัว1ภาพส่งมาเข้ามาที่บริษัทนะครับแล้วหลังจากนั้นทางบริษัทจะมีคณะกรรมการนะครับในการคัดเลือกเพียง5คนเท่านั้นครับหลังจากที่ส่งเข้ามาทั้งหมดนะครับพอคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการให้ผลิตภัณฑ์นั้นให้ผลิตภัณฑ์ในเครือของไฮโซนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเซรั่มนะครับ
ว้าว
day cream หรือว่าสบู่ต่างๆเนี่ยให้ใช้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ทุกสัปดาห์ครับจะมีการติดตามผลว่าท่านใช้แล้วเป็นอย่างไรให้ถ่ายรูปแล้วส่งกลับมาอีกทีเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงทุกๆสัปดาห์ทุกๆสัปดาห์ไปแล้วผู้ชนะนะครับก็คือผู้ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากที่สุดกับโครงการนี้นะครับจะได้ผลิตภัณฑ์ในเครือไฮโซไปทั้งหมดมูลค่ารวมนะครับ 20,000 บาททีเดียวครับ
โอ
โอ้โห
นะคะแล้วก็ตามลำดับรองลำดับมาก็ 10,000 แล้วก็ 8,000 โดยที่คนที่จะเข้าร่วมและติดใน 5 คนนะคะน้องนุ๊กกับ
ครับ
ค่ะ
น้องการ์ตูนจะได้มีโอกาสมาเจอกับคนดูในทีวี 2 ครั้ง ครั้งแรกคือการเปิดตัวนะคะ
อ๋อค่ะ
5 คนที่เข้ารอบครั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
2 คือการเปิดตัว 5 คนที่เข้ารอบและประกาศผลในวันนั้นเลยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในวันนั้น
ครับ
ว่าในแต่ละอาทิตย์ก็เป็นอย่างไรเราจะมีการพิสูจน์กัน
ค่ะ
30 วันคือ 3 สัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็ในวันแรกที่เขามาออกอากาศในทีวีและ 5 คนนี้เนี่ยก็จะได้ไปทานข้าวร่วมกับพี่ป๊อปกับคุณคิงด้วย
อ
ว้
นะคะ
ื
า
และ
ม
ว
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเมื่อคุณโทรศัพท์โฟนอินเข้ามาและแจ้งความประสงค์ว่าทำไมถึงอยากจะเข้าร่วมวาไรตี้อาจจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นลูกค้าที่เคยใช้ก็ได้หรือไม่เคยใช้ก็ได้
อืม
เราก็จะส่งแบบสอบถามไปให้ในนั้นจะมีจดหมายแล้วก็มีกรอกให้คุณกรอกข้อมูลและส่งกลับมาหาเราว่าคุณมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โดยที่คุณไม่ต้องส่งอะไรมาก่อนเจ้า
อา
ค่ะ
หน้าที่ของเราจะติดต่อกลับชื่อคุณทัศน์นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสาเหตุที่เรากลั่นกรองระดับแรกจากการโฟนอินเพื่อจะทำให้เราไม่ต้องรับจดหมายมากมายพอโฟนอินเข้ามา
ค่ะ
อ๋อ
ปุ๊บคุณแจ้งความจำนงเลยถ้าเป็น
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นเราลองดูดีกว่าว่าแฟนคลับรายการผู้หญิงคิดเป็นวันนี้สัก2สายอาจจะได้แค่สายเดียวไม่เป็นไรนะคะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามกันเพราะว่าเราปิดรับสมัครถึงวันที่ 10 มีนาก็อาจจะได้ถึงประมาณ
ค่ะ
60-80 ผู้เข้าร่วมแข่งขัน
อืม
เราจะเปิดรับสายโฟนอินในเบรกนี้เลยดีกว่าว่าใคร
ค่ะ
ค่ะ
สนใจจะเข้าร่วมแจ้งความจำนงกับเราในรายการนี้เลยนะครับว่าเพราะอะไรถึงอยากจะเข้าร่วมและอยากจะใฝ่ฝันว่าอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ค่ะ
หมายเลขโฟนอินน้องนก
ค่ะหมายเลขโฟนอินนะคะ
ค่ะ
029363204 และ 029362066 ค่ะโทรมาเพื่อแจ้งความจำนงกันได้อยาก
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
เข้าร่วมกิจกรรม
ใช่
อาจจะ
ใช่ค่ะ
อย่างหนูเข้าได้ไหมคะ
นำเสนอ
ได้นี่
<laughs> ครับน้องนุ้ต้องไปโฟนอินก่อนนะครับเพราะว่าเป็นกติกาข้อแรกครับ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะเราจะกลับมาโปรโมชั่นว่าชุดนี้ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะเราจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าเหลืออยู่แค่
ค่ะ
20 ชุดเกินจากนั้นไม่ได้กระเป๋าแต่ของข้างในยังคงได้ครบเพราะว่าของไม่ขาดตลาดแต่กระเป๋ามีแค่
ครับ
20 ใบอันประกอบไปด้วยบอดี้โลชั่นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณพี่อัมพรได้มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มีแอลไบรท์พลัสแอลไบรท์ต้นตำรับกล่องสบู่เดย์ครีมที่สำคัญที่สุดเนี่ยปกติ 1,800 บาทขึ้นไปจะได้รับ Ultimation White Plus เป็นขนาดพิเศษวันนี้เซตนี้จะได้ Ultimation White Plus ไปลองใช้ก่อนใครเริ่ม
ค่ะ
ครับ
จัดจำหน่าย 1 เมษายนนะคะ
อืม
ค่ะ
ถ้ามีสายเข้ามาทีมงานแจ้งกับเราด้วยนะคะขอให้เป็นสายที่อยากจะเข้าร่วมแล้วโทรมาแ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าเป็นสายที่อยากจะปรึกษาผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่าพึ่งนะคะจะได้มีการกลั่นกรองสายโทรศัพท์ก่อนตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วค่ะ
มีแล้ว ค่ะ
ค่ะ